สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจอยมีภารกิจนะคะนำรถไปส่งมอบให้กับลูกค้าคนพิเศษเนื่องในวันพิเศษนั่นเองค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของลูกค้าค่ะเราเนี่ยจะนำของขวัญนะคะสุดพิเศษเนี่ยไปมอบให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยไปเตรียมตัวส่งมอบกันค่ะไปกัน อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถสไลด์นะคะไปส่งมอบให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยเตรียมตัวแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นรถของเรานะคะที่จะนำไปส่งมอบให้กับลูกค้านะคะเป็นสี่ประตูยกสูงแต่งแม็กสวยแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ นี่ เอาละค่ะแล้วตอนนี้เราก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ฤกษ์งามยามดีลูกค้าขึ้นบ้านใหม่ด้วยเดี๋ยวเราจะไปหาลูกค้ากันค่ะ บ้านลูกค้าสวยมากวันนี้แบบปลื้มปริ่มเพราะว่าแบบเป็นฤกษ์งามยามดีเอาฤกษ์เอาชัยเราขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ เอาของขวัญพิเศษมามอบให้ด้วยนะคะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองค่ะ อุ้ยนะคะกำลัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยกำลังตั้งวงเลยมีให้เข้าตรงไหนไหมคะ <laughs> เอาเลยค่ะ นี่มาถึงแล้วว้าว มาแล้วค่ะตอนนี้กำลังถอยรถเข้ามานะคะนี่วันนี้เซอร์ไพรส์ลูกค้าค่ะลูกค้าบอกรถสวยมากๆเลยนะคะ ถอยเข้ามาเลยค่ะ นี่บริการทุกระดับประทับใจส่งรถถึงหน้าบ้านนะคะอยู่ไกลแล้วก็มีบริการจัดส่งนะคะรถสไลด์นี่นะคะนี่สวยไหมสวยเนาะล้อนี้เข้ากับรถเพราะรถเป็นสีดำไงสวยมากพี่กิ๊กเลือกเป็นดำเจ้าใบพัดดำให้ก็คือสวยมากนี่ ถามเมื่อกี้บอกน้องหรือเปล่าว่าขึ้นสไลด์มาไม่ได้บอกแอบเซอร์แอบมาเซอร์ไพรส์
นึกว่าพี่กิ๊กขับมาไง
<laughs> แอบเซอร์ไพรส์แอบเซอร์ไพรส์ ลูกค้าคือแบบตื่นเต้นมากก็แบบเซอร์ไพรส์มาส่งถึงหน้าบ้านและตอนนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะส่งมอบรถคันใหม่ให้กับลูกค้าแล้วค่ะ นี่จ้านิมนต์ค่ะ คันนี้จ้า และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องมิ้นแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างวันนี้เอารถมาส่งถึงหน้าบ้าน
ก็ดีใจอะค่ะ เพราะว่าได้รับรถแล้วก็ได้ขึ้นบ้านใหม่ในวันเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดเลยค่ะ
น้องมิ้นคะพี่จะอยากรู้ว่าทำไมน้องมิ้นถึงแบบเลือกซื้อรถกับระยองอีซูซุเซลส์คะ
ก็คือดูมาแล้วหลาย ๆ ที่ก็คือติดตามเพจระยองอีซูซุเซลแล้วก็เซลพี่กิ๊กอะค่ะ
อืม ค่ะ
มาสองปีแล้วค่ะ ดูดูแล้วก็โอเคก็เลยตัดสินใจเลือก
แปลว่าศึกษามาเยอะดูมาเยอะสองปีเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วแบบวันนี้เอารถมาส่งถึงหน้าบ้านเนี่ยประทับใจไหมคะขึ้นสไลด์มา
ที่สุดเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่สุด เพราะว่าพี่กิ๊กบอกว่าจะมาส่งรถเองนะเดี๋ยวพี่ขับไปส่งเองนะ ไม่ได้คิดว่าจะใส่รถสไลด์มา
เซอร์ไพรส์เลยนะคะป้ายแดงขึ้นสไลด์มาส่งถึงหน้าบ้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากให้น้องมิ้นนะคะ ฝากถึงลูกค้าที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถอยู่ค่ะ
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้รถนะคะ แนะนำระยองอีซูซุเซลนะคะ
ก็ด้วยวันนี้นะคะน้องน้องน้องมิ้นขึ้นบ้านใหม่นะคะ ทางระยองอีซูซุเซลก็ขอมอบของขวัญชิ้นนี้นะคะ ให้เป็นของขวัญพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษนะคะฝากไว้ด้วยนะคะอีซูซุของคนระยองต้องระยองอีซูซุเซลค่ะ